สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ไทยแคทอลิกนิวส์ของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเริ่มพระภารกิจแรกในอาร์เมเนีย ทรงเรียกร้องคริสตชนให้รักษาความเชื่อและร่วมมือกันเป็นประจักษ์พยานถึงพระคริสต์ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นสาธารณรัฐอาร์เมเนีย สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเริ่มพระภารกิจแรกของพระองค์ในอาร์เมเนีย ด้วยการเสด็จยังอาสนวิหารเอ็ดเมียสซินอันศักดิ์สิทธิ์ของอาร์เมเนีย เพื่อพบปะและร่วมอธิษฐานภาวนากับพระอัยกาคาเรคินที่สองแห่งพระศาสนจักรอาร์เมเนียทั้งปวง บรรดานักบวชอาร์เมเนียน ท่ามกลางบุคคลสำคัญอีกกว่าร้อยคน หนึ่งในประเด็นหลักที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงมุ่งเน้นในการเสด็จเยือนอาร์เมเนียของพระองค์ครั้งนี้ ก็คือการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างพระศาสนจักรคาทอลิกกับพระศาสนจักรอาร์เมเนีย นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่า เพราะเหตุใดสิ่งแรกที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงกระทำทันทีที่เสด็จถึงกรุงเยเรวาน จึงเป็นการเสด็จเยือนอาสนวิหารเอ็ดเมียสซินอันศักดิ์สิทธิ์ของอาร์เมเนียแห่งนี้ และร่วมอธิษฐานภาวนากับพระอัยกาคาเรคินที่สองแห่งพระศาสนจักรอาร์เมเนียทั้งปวง สำหรับอาสนวิหารเอ็ดเมียสซินอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช สามร้อยเอ็ด หรือเมื่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ปีที่แล้ว เดิมทีมีชื่อว่าวัดพระมารดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่รัฐสร้างขึ้นในศตวรรษที่สี่ ทันทีที่เสด็จเข้าในอาสนวิหาร สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสและพระอัยกาคาเรคินที่สอง ทรงก้มองค์จุมพิตหนังสือพระวรสารและไม้กางเขน และหลังทรงประทับยืนถวายความเคารพครู่หนึ่งแล้ว ทั้งสองพระองค์จึงดำเนินขึ้นไปยังพระแท่นและสวมกอดกันและกัน อันเป็นเครื่องหมายของการมอบความสงบสุขสันติซึ่งกัน จากนั้นทั้งสองพระองค์ทรงร่วมกันอธิษฐานภาวนาบทสดุดีที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองณเบื้องหน้าพระแท่น
Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.
ในสุนทรพจน์ที่ทรงเตรียมไว้สำหรับโอกาสนี้ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับแสงแห่งความเชื่อที่พวยพุ่งขึ้นในแผ่นดินอาร์เมเนียทรงขอบพระคุณสำหรับความเชื่อที่นำมาซึ่งความเป็นเอกลักษณ์ของอาร์เมเนียและป่าวประกาศพระคริสต์ไปยังบรรดาประชาชาติ ซึ่งความเชื่อนั้นเองได้กระตุ้นให้อาร์เมเนียประกาศให้คริสตศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเป็นประเทศแรกเมื่อปีคริสต์ศักราช สามร้อยเอ็ด ในช่วงที่เกิดความรุนแรงไปทั่วทั้งจักรวรรดิโรมัน พระองค์ตรัสว่า สำหรับอาร์เมเนียแล้วความเชื่อในพระคริสตเจ้าไม่เหมือนกับเสื้อผ้าที่คิดจะใส่หรือถอดออกเมื่อใดก็ได้ตามสะดวก
Venerato fratello,
แต่ความเชื่อของอาร์เมเนียเป็นส่วนสำคัญของเอกลักษณ์
Supremo Patriarca e Cattolicos di tutti centro irradiante
เป็นพรสวรรค์อันสำคัญ ยิ่งใหญ่ที่รับมาด้วยความชื่นชมยินดี
della sua spiritualità, e considero un prezioso dono di Dio
และดำรงรักษาไว้เป็นอย่างดีด้วยความพยายามและความเข้มแข็งอันยิ่งใหญ่
potermi avvicinare al Santo Altare
แม้จะ ต้องแลกมาด้วยชีวิตก็ตาม
dal quale rifulse la luce di Cristo in Armenia.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส
Signore
ยังทรงขอบพระทัยสำหรับการสานเสวนาที่พระศาสนจักรคาทอลิกและพระศาสนจักรอาร์เมเนีย
che ha voluto che l'Armenia diventasse fecondo. E ringrazio di cuore per il gradito invito a visitare
ได้ร่วมมือกันทำด้วยความจริงใจและความเป็นพี่เป็นน้องกัน
la Santa Etchmiadzin,
เพื่อจุดมุ่งหมายในการมี
cristianesimo
ส่วนร่วมกันอย่างเต็มที่ในงานเลี้ยงฉลองของพระเยซูคริสต์เจ้า
quale sua religione in un tempo nel quale nell'impero romano ancora.
นอกจากนี้พระองค์ยังทรงตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องของความขัดแย้งและการแบ่งแยกกันที่เกิดขึ้นในโลกของเรา
Voglia il Signore benedirvi per questa luminosa testimonianza di fede che dimostra in modo esemplare
ที่ซึ่ง ต้องการความเป็นปึกแผ่นในการร่วมมือกันเป็นประจักษ์พยานถึงพระคริสต์
la potente efficacia e fecondità del battesimo
พระองค์ตรัสว่า ช่างน่า เศร้าเหลือเกินที่โลกของเราทุกวันนี้
ricevuto più di millesettecento anni fa
ต้องแปดเปื้อนไปด้วยการแบ่งแยกและความขัดแย้ง
con il segno eloquente e santo
ไม่ต่างกับหลุมศพที่เต็มไปด้วยโลกิ
del martirio,
ยะและความแร้นแค้นทางจิตวิญญาณ
che è rimasto un elemento costante.
อีกทั้งยังมีผู้คนที่คอยแต่จะกอบโกยผลประโยชน์ใส่ตนโดยไม่ยกเว้นแม้กระทั่งกับบรรดาเด็กๆและผู้สูงอายุ ที่สุดสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงกระตุ้นเตือนบรรดาคริสตชนให้มีจิตวิญญาณด้านความเชื่อเพื่อป้องกันการแสวงหาผลประโยชน์และการกระทำใดๆที่ทำให้ความเชื่อของเราต้องสั่นคลอนและเพื่อเป็นการสื่อปกป้องและแผ่กระจายความจริงโดยเคารพในศักดิ์ศรีของมนุษย์ทุกผู้คนในวิถีทางที่จะเผยแสดงให้เห็นถึงความรักและความรอดที่เราปรารถนาจะเผยแพร่ แล้วกลับมาพบกันใหม่ไทยแคทอลิกนิวส์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ